สวัสดีครับ พบกันหลังจากเกมที่เราผ่านเข้ารอบ 4 FA คัพได้สำเร็จนะครับ เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้ 1-0 นะครับ เฉือนวิววิวนะฮะ นี่คือเสน่ห์ของฟุตบอลถ้วยนะครับ ทีมที่ดูเหมือนว่าจะห่างกัน แต่ว่าพอมาเล่นในฟุตบอลที่ตัดสินนัดเดียวแบบนี้นะครับ ก็ อาจจะไม่ได้เกิดความแตกต่างมากเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะฮะ ก่อนที่จะได้ดูกันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ ฝากด้วยช่องนี้ Offside นะครับ ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกๆคนนะครับที่เข้ามากันเรื่อยๆนะฮะ เกมนี้ต้องบอกว่าผัดกันบีบผัดกันเพรสสนุกนะครับ เล่นบอลเร็ว แล้วก็ใครที่ตั้งตัวไม่ทันเนี่ยก็จะพลาดไปนะครับสเปอร์เองก็บีบใส่เบิร์นลีย์นะครับจนทำให้การบิวอัพจากข้างหลังของเบิร์นลีย์เนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ แล้วหลาย ๆ ครั้งนะครับเราก็ได้บอลมาแล้วก็ได้รุกต่อเลยนะแต่ว่า บอลที่เราใช้โอกาสในจังหวะสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลืองไปหน่อยนะครับ คือไม่ได้คุณภาพเท่าที่ควรโดยเฉพาะริชาร์ลิสันนะครับที่ช่วงต้นเกมเนี่ยมีโอกาสสัก 2-3 ครั้งที่หลุดเข้าไปยิง แต่รู้สึกว่ามันไม่เต็มเท้านะฮะดูแป๊กดูอ่อนแรงยังไงก็ไม่ทราบ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเข้าซ้ายข้างที่ไม่ค่อยถนัดหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ต้องไปเป็นเรื่องที่เขาจะต้องไปฝึกฝนตัวเองนะครับ ว่าทำยังไงถึงจะเรียกว่ามีประสิทธิภาพพอๆกันทั้งสองเท้าเหมือนซอนฮึงมินที่เขาซ้อมมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยนะฮะว่าจะต้องให้แบบประสิทธิภาพเท้าทั้งสองข้างเนี่ยมันพอๆกันเลยนะครับ เพื่อที่จะ เนี่ยไม่เกิดข้อเปรียบเทียบขึ้นมาเวลาที่ได้โอกาสหลุดเข้าไปยิงแล้วมันจะทำให้แบบ เขาได้เปรียบมากถ้าเกิดว่าซ้อมมาเยอะนะครับ แต่ว่าจังหวะของริชาร์ดสันเมื่อคืนนี้ดูยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยถนัดเลยนะพอมีโอกาสในช่วงต้นๆ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเฟดออกไปจากเกมเลยนะครับ เพราะว่าบอลไม่ถึงฮะแม้ว่าทางปีกทั้งสองข้างเราจะได้บอลค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อย่างที่บอกว่าเราตัดบอลได้เร็วนะครับในแดนหน้าเนี่ยนะพอแบบเบรนแดนจอห์นสันที่ตอนแรกเล่นอยู่ทางซ้ายเนี่ยนะครับพยายามล็อกเข้าไปเปิดเนี่ยนะครับกินตัวไปได้แล้วไปสุดเส้นหลังแล้วแต่ว่าจังหวะหักเข้ามาเนี่ย ค่อนข้างจะเจอกับอุปสรรคในเรื่องของการบล็อกนะฮะ การเล่นเกมรับในกรอบเขตโทษของเบิร์นลี่เนี่ยมันค่อนข้างแน่นนะฮะเปิดไปก็ติดบล็อกอยู่ทั้งวันเนี่ยนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะเลือกยิงเองนะครับ ล็อกเข้าในไปแล้วก็ไปปั่นเองเนี่ยก็เหมือนกับพลังยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับยังไม่ทรงพลังยังไม่เฉียบขาดพอนะฮะทีเด็ดหรือว่า trick ของการยิงนะฮะยัง ทำให้เรารู้สึกคิดถึงซอนฮึงมินที่ไปเล่นทีมชาติอยู่ในตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นจังหวะเนี้ยเขาโยกนิดเดียวแล้วปั่นลูกนี้เนี่ยอาจจะเสียบมุมไปแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้องพัฒนาแล้วก็เรียนรู้จากรุ่นพี่ไปด้วยนะครับว่าเทคนิคการยิงประตูเนี่ยยิงยังไงให้มันหนักหน่วงทรงประสิทธิภาพนะครับเบรนแนนจอห์นสันก็ยังขาดตรงจุดนี้พอครึ่งหลังไปเล่นทางขวาเนี่ย ก็ยังผ่านได้ตลอดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็พยายามจ่ายเลียดสูตรเดิมที่เล่นกับริชาร์ลิสันแต่ว่า วันนี้กองหลังเบิร์นลี่ค่อนข้างรู้ทันนะครับในขณะที่คูลูเซฟสกี้เองนะครับก็ ตอนแรกก็เล่นเป็นริมเส้นทางด้านขวานะครับ หาจังหวะโยกตัดเข้าในแล้วเปิดเข้ามานะครับแต่ก็ยังไม่แม่นยำนะฮะหรือ จะหาโอกาสในการยิงเองก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังคำเป้าไม่ค่อยเจอนะเป็นลักษณะของการชงเองกินเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเข้าชาร์จลูกเปิดจากเพื่อนฤดูกาลนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าในเกมเมื่อคืนนี้พอถูกขยับเข้ามาตรงกลางแล้วรู้สึก เป็นอิสระดูฟรีดูเล่นสบายดูผ่อนคลายมากขึ้นนะครับการจ่ายบอลค่อนข้างจะแม่นนะเวลาแบบทิ่มตามช่องนะครับให้เพื่อนที่มีความเร็วเข้าไปเอาบอลเนี่ยนะครับแต่ว่าจังหวะสุดท้าย ก็นั่นแหละฮะ ยังไปเจอ การบล็อกนะครับที่ ค่อนข้างแม่นยำของทางเบิร์นลี่อันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขาด้วยในขณะที่ของเราเอง ก็อาจจะ หาจังหวะจบได้ยังไม่เฉียบขาดมากพอนะครับจะยิงไกลอะไรเอ่ยเนี่ยนะครับก็ยังกินผู้รักษาประตูของเบิร์นลี่ยากอยู่เหมือนกันแต่ท้ายที่สุดนะฮะการตัดบอลเร็วในแดนของเบิร์นลี่เนี่ยก็เป็นผลนะครับแล้วก็เป็นปอโร่เองเนี่ยที่เขาตัดได้เองแล้วก็ลากเข้าไปยิงเองนะครับยิงเสียบมุมเลยลูกนี้นะฮะยิงให้เด็กๆดูเลยนะครับว่าต้องยิงอย่างนี้นะ เวลาที่จะยิงไกลถ้าคิดจะยิงไกลแล้วเนี่ยมันต้องหนักอย่างนี้ทิศทางมันต้องเป๊ะอย่างนี้นะครับที่ผ่านๆมาเนี่ยยังถือว่า เด็กๆเขาเล่นกันเด็กๆเขายิงกันนะครับ <laughs> นี่ปอโร่ก็โชว์ให้เห็นเลยว่า จากที่เขาพยายามมาโดยตลอดทั้งเกมนะฮะในเรื่องของการ เติมเกมรุกนะครับจะเปิดจะอะไรก็ตามเนี่ยยังไม่ได้ผลแต่ว่าในจังหวะนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเหมือนกันนะตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะครอสตามปกติตามฟอร์มของเขาอะแต่ว่าก็เลือกยิงนะครับแล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเลยนะครับก่อนหน้านี้โจวานนี่โลเซลโซก็พยายามยิงไกลอยู่นะครับแต่ว่าแหมมันก็ได้แต่เสียวนะครับ ก็เป็นเกมที่ยากลำบากครับยากลำบากถึงแม้ว่าเราจะเล่นได้ดีกว่านะถือว่าเล่นได้ดีกว่าแต่จังหวะสุดท้ายนี่แหละที่ ยังไม่เฉียบคมเลยนะครับ ดูไปก็คิดถึงซอนฮึงมินไปเนี่ยเวลาที่ไม่มีเขาแล้วมันก็กลายเป็นแบบนี้ซะอย่างนั้นนะฮะ การยิงประตูมันไม่ค่อยหนีมือประตูเท่าไหร่นะครับหรือถ้าจะเข้ากรอบเนี่ยก็ไร้น้ำหนักอะไรแบบนี้นะครับเป็นสิ่งที่ต้องไปปรับกันอีกเยอะเลยนะครับรวมถึงการประสานงานใน ในกรอบเขตโทษของเรานะครับยังค่อนข้างจะขาดขาดเกินๆนะครับ การยิงประตูด้วยลูกยิงไกลแบบนี้ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเรามีปัญหาในเรื่องของการประสานงานในจังหวะจบนั่นเองนะฮะแต่ว่าในเรื่องของ เกมรับขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้เนี้ยบเท่าไหร่เพราะว่าเจอเบอร์ลี่บีบใส่หนักเหมือนกันมาแบบไม่กลัวเหมือนกันนะฮะก็มีใจ เสียนะครับ ทีนี้หลังเกมนี้นะครับก็มีข่าวว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกแล้วนะครับเนี่ยฮะดูไปแต่ละนัดนอกจากจะต้องลุ้นผลการแข่งขันแล้วต้องลุ้นว่าใครจะเจ็บอีกคราวนี้เป็นคิวของเบนเดวิสนะครับเบนเดวิสเนี่ย ตามข่าวบอกว่าเจ็บ hamstring เอาอีกแล้วครับเป็นการบาดเจ็บที่ ปัญหาเดิมอะนะฮะ hamstring อีกแล้วนะครับรวมถึงโจวานนี่โลเซลโซวันนี้เป็นอะไรเนี่ยนะนอนน้อยนะครับ ก็ บาดเจ็บไปทั้งสองคนแต่ว่ายังไม่ยืนยันนะครับว่าจะต้องพักแค่ไหนยังไงต้องสแกนดูก่อนนะครับในช่วงของวันทำการนะฮะวันจันทร์วันอังคารเราคงจะได้รู้กันแต่ทีนี้เนี่ย มันก็มี เรื่องดีมีข่าวดีตรงที่ว่า เซนเตอร์นะครับอย่างมิกกี้ฟันเดอร์เฟนเนี่ยกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองได้ละในเกมเมื่อคืนนี้นะครับก็พร้อมที่จะทดแทนนะถ้าสมมติว่าในเกมกับแมนยูสัปดาห์หน้านะครับถ้าเกิดเบนเดวิสฟิตไม่ทันเนี่ยนะครับฟันเดอร์เฟนก็น่าจะต้อง ได้ลงสนามนะครับ ในส่วนของแรนเซสยงก็ได้เล่นแล้วนะฮะเอสกาเลตนะครับก็ได้กลับมาเล่นแล้วนะครับแต่ว่าการจะทดแทนรุ่นพี่เนี่ยทำได้ดีหรือไม่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งพูดถึงเซสยงนี่ก็มีโอกาสได้ยิงด้วยนะเมื่อคืนนี้นะครับก็โดนเซฟไปทีหนึ่งนะล็อกเข้ามายิงด้วยขวาด้วยนะครับ ส่วนคนที่จะถูกปล่อยนะครับเอริกไดเออร์ครับเอริกไดเออร์เนี่ย บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ตามจีบอยู่นะฮะถือว่าเป็นวาสนาของไดเออร์เลยนะฮะวาสนาผู้ใดเนาะก็คือไดเออร์นี่แหละนะครับ เล่นก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะแต่ว่าทีมยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นเนี่ยยังไม่ลดลาวาศอกแล้วก็เตรียมที่จะคว้าไปร่วมทีมนะครับข่าวว่า คุยรายละเอียดตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่2สโมสรตกลงกันนะครับว่าจะยังไงค่าตัวคาดว่าน่าจะไม่ถึง5ล้านยูโรด้วยซ้ำไปนะครับ ปล่อยถูกๆเลยนะครับใส่กล่องแล้วก็ห่อให้อย่างงามนะฮะ จะได้ไปเล่น ให้กับทีมที่เป็นยักษ์ใหญ่ของยุโรปนะครับ มีอนาคตอีกไกลเลยนะฮะสำหรับการลุ้นแชมป์นะฮะกับบาเยิร์นมิวนิกถ้าหากว่า ย้ายไปแล้วก็ เซ็นสัญญากันเรียบร้อยนะครับก็จะได้ไปเล่นกับเพื่อนเก่าอย่างแฮร์รี่เคนด้วยนะฮะ เนี่ยครับก็เป็นเรื่องราวที่นำมาพูดคุยกันครับหลังจากจบเกม FA คัพนะฮะเดี๋ยวรอผลการจับสลากนิดนึงนะครับว่าเราจะได้ไปเจอใครในรอบต่อไปนะครับก็หวังว่าอย่าหนักมากแล้วกันนะครับในช่วงนี้ผู้เล่นยังกลับมากันไม่หมดนะฮะยังผลัดหน้ากันเจ็บอยู่นะครับเป็นปัญหาเดิมๆเลย ก็ไม่รู้จะแก้ไงเหมือนกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับคอมเมนต์มาคุยกันฮะว่าคุณคิดยังไงกับเกมนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใน ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ